First Onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
May my arrows always strike true!
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินของ Yorn กันเนาะ ก็เป็นสกินระดับ Miracle เลย อันเนี้ยสกินนี้ก็มีอยู่ในกิจกรรมที่มันกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเนาะ ใครสนใจก็ลองไปหาได้ แต่เราไม่ได้หาจากกิจกรรมนั้นหรอก เราก็หาจากกิจกรรมที่มันให้แบบสุ่มเป็นช่องๆ มันก็จะไม่ผิดแล้วมันก็จะได้สกิน Yorn ออกมา ก็เสียไปหลายพันอยู่เหมือนกัน ก็ใครที่สนใจก็ลองไปสุ่มในหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็ได้นะ ก็อาจจะโชคดีได้สกินของ Yorn สกินนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราก็แนะนำให้ไอไอกิจกรรมที่มันแพงๆอ่ะ อันนั้นอ่ะได้ชัวร์ๆ แต่ว่าก็เสียเงินเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ใครสนใจก็รอกิจกรรมนะ โอเคครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้มารีวิวสกินนี้ทุกคนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย
ดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้าไปตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินนี้ของ Yorn กัน ก็ไม่ได้เล่น Yorn นานแล้ว เราก็ออกของเหมือนเหมือนของที่เราเคยออกก่อนหน้านี้แล้วมั้ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็จำไม่ได้แล้วเราออกอะไรไป <laughs> ตอนนี้เราก็งงๆเหมือนกันตอนเล่นไม่ได้เล่น Yorn นานจริงๆ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันในเกมกันเนาะเป็นยังไง แต่สกิน Yorn สกินนี้สวยมากเลยนะ ใครสนใจก็รอมาในกิจกรรมหรือว่าจะลองสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็ได้นะ ก็เป็นสกินที่สวยมากเลย <laughs> เรามาลองใช้สกิลหนึ่งกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอโอกาส อันนี้ passive ตีครบสามครั้ง นี่ลูกธนู สวยปะ มังกรลงมาเลย เราชอบจังเลยอะ เท่เท่ อุลตร้าแมน อุ้ย ไม่โดนเออมาแล้ว มา มาเอ้ยมา นี่ไม่ยอมเออได้แล้ว นี่ไง เออเออเออเอ้ย โหนี่เดือดมากเลยเปิดมาก็บวกกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้ เฮ้ยเกมเดือดมากเปิดมาโดนจะเลี้ยว เปิดมาเก็บคิวเลยอ่ะโคตรโหดเกมนี้ ไปต่อฮึบ เฮ้ยฮึบชึบชึบชึบ ไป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 ตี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 โอ้ยโอ้ย ยิงเยี่ยมยิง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  อุ้ยอุ้ยโดนโดนเกี่ยวอ๋อไม่โดนคิดว่าโดนเปล่าอารัมโดนโอ้ยอยากช่วยอย่าอย่าแกล้งอารัมนะ อย่าแกล้งแทงเรานะโอ้โห เลือดไม่ลดเลยอ่ะแย่แล้วโอ้โหโหดเกิน โอเค วีล่าลาดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่วีล่าที่เขาตั้งแต่ปรับปรุงใหม่มันก็สวยนะแต่ว่า skin ต่างๆมันก็ยังไม่เปลี่ยนนะก็ยังเป็นวีล่าร่างเดิมอยู่ สวยอ่ะอันเนี้ย ชอบมากเลยถ้าวามังกรเนี้ย เออ ปีอารัมก็ทะลุมิติมาแล้วก็ให้เราว่าเจ๋งอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ skin สวยนะ Yorn skin นี้ก็โอเคเนาะแอบคิดกันเนาะ Yorn กับไวโอเลตก็เป็น skin ที่แบบว่ามีไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นฮีโร่ที่มีผ้าพันคอเหมือนกันปะ ไม่รู้สังเกตแล้วมันดูคล้ายๆกันไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่า skin ไม่เท่าไวโอเลตไป Yorn <laughs> สงสารจังโอ้ยโอ้ย โอ้ยโยนโดนโดน โอเคโอเคเอ้ยนี่แน่มีนะยาโดน โอ้โห โอ้ยเละแล้วเละแล้วโอ้ย เออเยี่ยม ไปมีนะโอ้โหเดียวอีเดียว โอ้ยเดียวเองอ่ะเสียดายจังไปไปไปแล้วไม่เอาแล้ว เอ้ย โอ้ยคิดว่าจะฆ่าเอนโซได้ โอ้ยอารัมอารัมอารัมเอาเลยเอาเลยนะ เอาเลยเอาเลยอารัมปล่อยปล่อยไปไหมไปปะเอาให้ถึงเอาเนี่ย โอ้ยตายซะแล้วเสียดายจัง ฟิลเดอร์ซันที่เผื่อโดน หัวมังกรเอาหัวมังกรไปชนไม่ไม่โดนมั้ง โอ้ยช่างมันเถอะนิดเดียวเองอ่ะ ตีคริแล้วกันนะ ไปตีคริ คริคริ <laughs> ฉันรอดไหมนะตานี้ฮึบฮึบมาดิมา นี่แหละเอ้ยนี่แน่ เอ้ย เออ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนด้วย โอเค ของเราก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยก็คือใช้แบบเหมือนที่เคยใช้แต่ก็คือแบบไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่านะ เออ มีซึ่งแต่มันมากเลยเปิดมาแบบตาแรกก็ไม่เปิดมาฉากแรกก็เดียวก็คือบวกกันแล้วอะโหดมาก โอ้โห ฮาชิโหดเกิน โดนลุมด้วยโอ้ยรอดอะฮาชิรอดเก่งเกิน นี่คือเขาเอาเอนโซมาเป็น carry ปะหรือเราใช่ปะ ถ้าเราเข้าใจโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วอ้า อ่าละแย่แย่จริง โอ้ยช่างเถอะ
You have been defeated.
เออไม่ไหวแล้วอารัมรอดไหมอุ้ยอารัมโหดเกิน เฮ้ยอารันอารัมแบบ เฮ้ย ได้ปะ
An enemy has been defeated.
เย่ โอ้ เก่งอ่ะสุดยอด เราก็คือไปแล้วนะสองอ่ะเออ เฮ้ยโดนปะ โดนด้วยยังไง Feel the sun แต่มันแบบโอ้โห กินกันไม่ลงจริงสองตัวนี้ โอ้โหข้างล่างก็โหด ไม่ดูเดือดมากเลยเกมนี้ แต่เราเราแจกไปสองแล้วเหรอเนี่ยแย่ละไม่ได้ตั้งใจจะแจกนะ
Ultimate.
โอ้ย ultimate วีล่าลาดดีๆนะแต่ส่วนใหญ่ก็ก็เป็นสาย burst damage เนาะก็โอเคแล้วว่า เอ๊ะมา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 
ถอย
เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เอนโซอ่ะ โอเคไหม ฮึบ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  เยี่ยมเยี่ยมขอขอนก เยียบนกไป นะความแรงคริ งั้นเราไปเล่นเป็นสายคริขอแต่ขอเลื่อนนกหน่อยแล้วกัน เผื่อจะได้แบบว่ายืนได้สักหน่อยดูดิคนในทีมไม่ตายแล้วเราตายอยู่คนเดียวเฮ้ยเศร้า เฮ้ยเหนื่อยจัง ห้านาทีกว่าละ อุ้ยคิดว่าจะโดนคิดว่าจะโดน
An enemy has been defeated.
ก็จะโดนฟอเรนซะอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคมา ใส่คริใส่คริ
Your tower has been destroyed.
อะไรนี้เกิดอะไรขึ้น โดนปะไม่โดนหรอก <laughs> เนี่ยเนี่ยแต่เราเฝ้าเฝ้าหิวอยู่ <laughs> มีแต่หิวเราก็หิว <laughs> ไม่ต่อไฟต่อ นี่เนี่ยนี่เนี่ยอือ ลูดปื๊ดลูด โอเค ว่าวินะโดนไหมไม่โดนว่า เกือบแล้ว โอ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเสียป้อมไปแล้ว ว้า นี่นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออ โอเค อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเขาเห็นเขาไฟกันตรงนี้ป่ะเดี๋ยวนะกลางรอเลยเอามาอ้าวไม่มีใครมาตรงนี้เลย
รวมตัว
โธ่คิดว่าจะมาตรงนี้กัน
An ally has been defeated.
อุตส่าห์รอลาซะหน่อย
An enemy has been defeated.
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยกำลังไป
Enemy double kill.
โอ้ยเอนโซโหดเกิน กลางวงเลยนะ อ่ะละแย่ละเรามาถูกจังหวะไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโดนเอนโซเกี่ยวน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆนะเนี่ยโอ้ย ว้า น่ากลัวสุดๆไปเลย อย่าแล้ว โอ้ย
skill ultimate
เหนื่อยนะเนี่ยเออ
ยังไม่พร้อมกำลังไปช่วย
อ่า
โจมตี
โอเคไหม ไป โอเค ไปไปไป เอ๊ะให้ป่าเถอะ เอ๊ะหรือเราลาดดิ ไม่ใช่ ลาดแน่เลย อ้าว สวยแล้ว <laughs> โดนด่าแน่เลย ขอโทษ ขอโทษ เอ้ย โอเค วีล่าเก่งอะเนี่ย ลาดได้ดีมาก เอ้ย เออ เอ้ย เดี๋ยวก็ได้คิว ขอสักหน่อยสิ เยี่ยม อุ้ย ได้ได้ double kill เขินเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ เอนโซอย่างงี้ใช่ไหม มาสิ เอนโซ ไปไหน เอนโซกลับมาก่อน <laughs> ฉันรู้จักแล้ว เทพ Yorn อะ รู้จักเทพ Yorn มั้ย <laughs> ตลกอ่ะ เอาบล็อกอะ บล็อกใครไป เกิดอะไรขึ้น ตีป้อมกลางยาวๆเลยจริงไหมเนี่ย อุ้ย อ่ะ วีล่า อยากให้รีเมคแบบวีล่า อยากให้รีเมคทุก skin เลย แล้วว่าถ้ารีเมคทุก skin ก็น่าจะสวยนะ แต่เขารีเมคแค่ skin original ปะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่สวยแต่สวย น้องน่ารักดีนะ ไม่น้องไม่ได้สวยน้อง อ้า แย่แหละ ยอม ยอมจำนน ยอมจำนนไม่ไหวแล้ว โอ้ย ชีวิต ยอมจำนน อุ้ย โหดเกิน โอ้โห โอ้โห บวกกันตุบตับตุบตับเลย โอ้ย เกมนี้บวกบ่อยมากเลยอะเฮ้ย นี่ขนาดมาได้แบบลงแรงนะ อันนี้คือเล่นแบบโหมดทั่วไปนะเนี่ย เอ้ย ฮะ แล้วก็เกิด มา เกิดแล้ว <laughs> อย่างน้อยก็ได้ธนูมาละ เดี๋ยว เออ เราก็เริ่มเรื่องความแรงคีเลย เออ มันต้องเล่นคีอะ ถ้าเป็นแบบ Yorn นะเนาะ เฮ้ย คือ ไปไปไป เออ เฮ้ย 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 วีล่าเรารู้นะจะทำอะไรอะ วีล่าดักซุ่ม เอ้ย ไม่โดน เกือบโดนแล้ว เกือบโดนเอนโซแล้ว เอียแล้ว โอเค อารามทำดี นะ โอเค ตำแหน่งยืนดีอยู่ ใช้ได้ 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 อ้า โดนสตัน ช่วยด้วย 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 เยี่ยม โอเค ฟิกหนีละ บาย <laughs> เฮ้ย เปียวเงาะ ไม่รู้ ยิงเฉยๆ เออ เล่น Yorn บางทีก็งงๆอยู่ดีก็ได้คิวงงๆอ่ะ เออ แต่มันเป็นแค่ตัวที่ skin สวยนะ แล้วก็ได้งงๆ ได้เท่ากันเลยนะ อะไรนี้ อ๋อ สี่ตายสี่เท่ากันเลย เอาเหอะ หืม วิ่ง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  จริง passive ของ Yorn มันใช้ง่ายมากเลยนะ ทุกครั้งที่ใช้ skill อ่ะ การโจมตีครั้งต่อไปก็จะสร้างความเสียหายแบบพิเศษเนาะ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับ Yorn <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นต้องใส่ skin ก็ได้นะ เล่นแบบธรรมดาก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากเพิ่มอรรถรสในการเล่น เราก็แนะนำให้มี skin นะ <laughs> ก็ skin สวยดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วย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 เยี่ยม เฮ้ยอย่าโอ้ยกูจะช่วยวีล่าซะหน่อย โอ้ย ได้ฟอร์เรนก็ได้ ได้ฟอร์เรนก็ได้มาโอ้ยอันนี้ไม่รอดละ <laughs> ลุมขนาดนี้ไม่รอดอยู่แล้ว โอ้ย เอาละยานยายาหรือเยนนะยังไม่ได้ละโอ้ยเละแน่เลย โอ้ย เก็บหมดเลยอ๋อหมดเกิน โอเคจะดูไปถึงไหนเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปรอเกิดต่อเนาะโอ้ย โอ้ย เกมนี้แบบบวกกันบ่อยมากเลย รู้สึกบวกกันบ่อยมากเลยวะเราหรือเรารู้สึกเองไม่รู้ รู้สึกบวกกันบ่อยๆ โอ้ยเหนื่อยเลยอะบวกกันบ่อย แต่ว่ามันเกมมันเข้าข้างสูสีเลยอะเราว่ามันต้องแบบสูสีประมาณนี้แล้วถึงว่าสนุกนะ เออ ใช้ได้อยู่กับเกมนี้นะ เอ้ยนานๆจะเจอนะเกมแบบสนุกแบบเนี้ย เออ ยาว ไปไหน แต่ว่าแปลกเขาเล่นเอนโซเป็น carry ใช่ไหม อุ้ย อีกนิดเดียวเอง ได้ไหมเล่นเอนโซไหม โอเค อีกนิดเดียวเองอะโอ้ย อีกนิดเดียวมาสองตัวแล้วว่ะเสียดายอะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค แต่มันนิดเดียวจริงนะเมื่อกี้ นิดเดียวจริงๆโอเค
Has been defeated.
อ่ะเยี่ยมได้แบบ จะได้คลิบ่อยๆ ได้คลิบ่อยๆแล้ว ไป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  ตรงตรงยาวๆเลยดีไหม <laughs> จะเจออะไรบ้างนะ เออ เยี่ยม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นิ่ม <laughs> โอ้ย จริงเหรอ นิ่มจริงเหรอ โอ้โอ้โอ้เอนโซ โดนเอนโซอ่ะ ดีนะ อารามจับไว้ให้ อย่าแล้ว <laughs> โอ้ย ตายบ่อยจังเลยอ่ะ <laughs> เศร้าใจอ่ะ เฮ้ย โอเค ตี dark ได้แล้วเนาะ โอเค ตายอย่างบ่อยเลยอ่ะ <laughs> carry รับบท carry หนึ่ง โดนป่ะนะ น่าจะโดนละมั้ง โอ้ยเนาะ เอาเหอะได้ kill ไปแปด โอ้ kill ไปเยอะเลยนะเนี่ย เพิ่งรู้ เล่นไปเรื่อยเลยอะเฮ้ยแต่มันบวกเยอะจริงเกมเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว โดนเอโซทุ่มนั่น เยี่ยม โอเค อย่างน้อยก็ได้สักหนึ่ง kill
Have been defeated. An ally
รอดปะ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 
defeated.
โอ้ยเอนโซโหดเกิน
Defeated.
โหดมาก บวกกันบ่อยมากเลยเกมเนี้ย
Double kill.
โอ้ย
An enemy has
โอ้เก็บหมด
defeated. An
สุดยอดมากเย็นเอาเลย
been defeated.
เยนหรือยานนะ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์ชื่อมาบอกกันหน่อยเดี๋ยวจะได้อ่านถูกนะ เดี๋ยวตีป้อมไป เฮ้ย แต่ว่าก็มีโอกาสชนะเนี่ยแต่จริงเกมมันค่อนข้างดูสูสีเลยอะเฮ้ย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 หรือจบได้เลยปะ จบได้เลยไหม ตัวทำ damage ทั้งสองตัว น่าจะพอไปไหวไหมโอเค ปึ๊บ โอเคโอเคนิดเดียว อย่างนี้เดียวเอง โอเคเราเกิดละไปไปไปโอเค ผมคิดว่าจะแบบตีป้อมในเสร็จเลยนะเนี่ยไม่เนาะ โอเคไปต่อ super creep ปลูกปล่อยมาแล้ว เดี๋ยวมาดู super creep กันนะ <laughs> นี่ super creep ก็เป็นแค่ เรียกว่าอะไรอะเป็น creep ร่างหุ่นยนต์เนาะไม่มีอะไรเพิ่มเติม อุ้ยโทษเฮ้ยเราทำไมมันไปยิงตัวนั้นน่ะ วีล่าต้องมีโกรธอะเอาจริง ขอโทษนะนี่ถ้าลงแรงมีด่าแน่เลย <laughs> นี่เล่นโหมดทั่วไปยังโอเคอยู่ไหมไม่นะบางทีก็โดนอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่นี่ไม่ได้ตั้งใจจริงนะตอนแรกคือจะเอาแค่เลสเฉยๆไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยขอชี้แจงขอชี้แจง อุ้ยอุ้ย แย่แล้วแย่แล้วฟอร์เรนนะ เฮ้ยฟอร์เรนจะแกล้งเพื่อนเราทุกคน ว้า อุ้ยแย่แล้วจังหวะที่ยืนไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลย
ถอย
โอ้ยตายอีกแล้วแย่จังไม่ได้คิวต่างหากโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยววีล่าวีล่านักลาดเฮ้ยเยี่ยมวีล่า โอเค ultimate มาวีล่าการไล่ล่าวีล่ากับการไล่ล่า
ยังไม่
โอ้ยไปซะแล้วเอาไปโอเคเรามารอเกิดกันต่อนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มีการไล่ล่ากันเกิดขึ้น เฮ้ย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  เอาละสงสัยเกมจะโดนพลิกแพ้แล้วล่ะเอ้ย เฮ้ยโดนพลิกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ก็ใส่เกมนำ ตามเฉย เฮ้ย อ้า แย่แล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยแต่เกมมันมากดูสูสีอะจะชนะหรือแพ้ในเกมเนี้ยอ้าย ไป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  เยี่ยมโอเค ไปต่อต่อเลยอุ้ย แหม อย่างมือยาวเป็นพญานาคเอ้ยไม่ใช่เป็นแม่นาคไม่ใช่พญานาค อุ้ยไม่ตายอ่ะอีกนิดเดียวเอง Feel the Sun ไม่แรง เสียใจ ได้อาสิจับแล้วอ้าวไปแล้วเพื่อน โทษ เอาเหอะ เฮ้ยอีเดียวเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โหไล่ล่ามันมากเยี่ยม ไปลาดเขาอีกโถชีวิต
ถอย
โอเคโอเค ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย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 
กลับไปกันถอย
อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ ได้แล้วให้
ถอย
Yorn ไปคนเดียวเหรอตัวบางเชียว นี่ Yorn หรือกระดาษทิชชู่เนี่ยบางเชียว
ช่วยดู
<laughs> ตัวยิ่งบางๆอยู่
โยน
เฮ้ย ยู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 
โจมตี
โอเคไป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  อุ้ย ฮัลโหลช่วยด้วย วีล่าช่วยด้วย
รวมตัว
<laughs> มาสตันให้หน่อย ของอะไรดีอุ้ยออกนี่นะนู่นนั่น โอเค มีดาร์ก เฮ้ยขาดเขาอีกแล้ว
Coursing through my veins.
อารัมเลยจริงไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้สนใจเลยอารัมเล็งตลอดเลยเหรอ แต่ฟอร์เรนมันโหดอะมันชอบแบบดิ้งดึงดิ้งดึงอะ
skill ultimate
โหดมาก
ยังไม่พร้อม
อุ้ยอารัมจับเลย <laughs> เห็นบอกชอบเล็งไม่ใช่เหรอเล็งมันเลย <laughs> อ่ามาแล้ว เย่เย่ อุ้ยอุ้ยมาแล้วดาร์กมาแล้วมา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 
Clears your
โอ้ย
like
เฮ้ยคิวไปเยอะมากคิวไปตั้งสิบสองโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม
Enemy has been defeated.
โอเคโอ้ยตำแหน่งยืนเราดีละ
Double
โอเค double kill โอ้ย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  เรามาแล้ว เอาไงต่อดี เฮ้ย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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเยี่ยมโอเคไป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 เราเลี้ยวเหรอเราเลี้ยวเหรออุ้ยเราเลี้ยวนิดเดียวเองนะเราเลี้ยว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 เยี่ยมเฮ้ยไปหมดแล้วเกือบหมดทีมเฮ้ยดาร์กดาร์กอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเฮ้ยคีบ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 ทุบเลยทุบมาเลยทุบทุบเออ ตลกอะเกมนี้คีบตีป้อมแตก สุดยอดที่จริงคีบเป็นฮีโร่ตัวที่หกในทีมเรา <laughs> ตลกอะเกมเนี้ย โอเคเฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ที่จริง เอ็ม วี พี ต้องให้คีบตัวเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ให้เรา โอ้ยสนุกอะเกมนี้
The world is
โอ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยไม่คิดว่าจะได้
but a dream.
เออลืมไป Yorn มันมี item ชิ้นใหม่ด้วยนี่นะไอที่มันเป็นธนูตีไวอะลืมเลย ลืมเอามาเล่นในเกมนี้เลยโอ้ยช่างมันเถอะเกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดูสกอร์กันนะ เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วฝากกดไลค์เราด้วยนะ <laughs> อารามเก่งจริงยอมรับเลย โอเค เดี๋ยวไปดูสกอร์กันเนาะก็ สิบสามเนาะ kill สิบสามตายแปดตายเมื่อกี้เลย assist สิบเก้าเนาะ เอ็ม วี พี สองจุดสี่ก็โอเคแหละสำหรับเกมนี้โอ้โหอารัม assist ตั้งยี่สิบสาม item ก็ออกประมาณนี้เลยนะสำหรับรายละเอียดเนาะก็สร้างความเสียหาย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้า teamfight สามสิบสองครั้งเนาะก็โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจ skin ของ Yorn ก็เดี๋ยวก็มีสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราไม่แน่ใจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้านะอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถสุ่มหา skin ระดับ Miracle ได้แต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ละมันค่อนข้างออกยากเข้าประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ก็เป็นความคิดส่วนตัวแหละแล้วก็ถ้าอยากได้ skin Yorn จริงเราก็รอกิจกรรมที่ skin Yorn จะกลับมาแล้วก็ไปเปิดอันนั้นดีกว่านะมันมีโอกาสได้แน่ๆแต่ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะโอเคครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย